น้องโพ
โรงเรียนบ้านคลองครก ตั้งอยู่เลขที่ 38 หมู่ที่ 6 ตำบลพวา อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจันทบุรีเขต1 เปิดทำการเรียนการสอน ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2529 จำนวนบุคลากร 17 คน ได้แก่ ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 14 คน และบุคลากรทางการศึกษา 2 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 240 คน
กิจกรรม 129 สุดยอด BEST PRACTICE การจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย ผู้รับผิดชอบโครงการและตัวแทนโรงเรียนบ้านคลองครก นางสาว Wassamon Suppakun ตำแหน่งครู รับผิดชอบสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดจันทบุรี ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี ปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต หลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการที่โรงเรียนบ้านคลองคก วันที่ 5 พฤษภา ปีพุทธศักราช 2560 จนถึงปัจจุบัน การส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รูปแบบออนไลน์ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ 7E เรื่องพระอภัยมณี ตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านคลองครก หลักการและเหตุผล เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning และให้มีการพัฒนาต่อยอดให้สอดคล้องกับการเรียนในยุค 4.0 รวมไปถึงในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา จำเป็นต้องให้ผู้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์ สามารถเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้แบบเดิม โดยใช้นวัตกรรมการขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทางโรงเรียนบ้านคลองครก จึงมีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ ที่มีการเน้นกระบวนการคิดและทักษะเพื่อให้ผู้เรียนเกิดการต่อยอดอย่างสูงสุด รวมไปถึงการเข้าถึงผู้เรียนทุกคนให้สะดวก มีคุณภาพ และตอบสนองต่อทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และเพื่อต่อยอดการพัฒนาคุณภาพของประเทศต่อไป ปัญหาและความจำเป็น สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านการจัดการเรียนการสอน และเกิดรูปแบบการเข้าชั้นเรียน 5 รูปแบบ เพื่อให้นักเรียนตามยุคตามสมัย และส่งประโยชน์ให้แก่นักเรียนสูงสุด ครูจึงจำเป็นต้องเรียนรู้ พัฒนา และต่อยอด เพื่อเพิ่มแรงจูงใจในการเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้แบบไม่หยุดนิ่ง และพร้อมจะเรียนรู้อยู่เสมอ และการจัดการเรียนการสอนในปัจจุบันที่เปลี่ยนครูจากผู้สอนให้เป็นโค้ช ก็คือกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning การจับกิจกรรม การต่อยอดทางความคิด การเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ และถ่ายทอดความคิด การวิเคราะห์ นำไปสู่การวัดและประเมินผลที่คงทน ทำให้นักเรียนสามารถใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันให้สอดคล้องกับสมรรถนะที่จำเป็นที่จะต้องพัฒนาต่อไป อีกทั้งนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองคก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ตวิชาภาษาไทย สูงมาตลอด แต่เมื่อเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา เมื่อเปรียบเทียบของปี 2562 กับ 2563 แล้วนั้น มีผลคะแนนลดลง จึงไปสู่การจัดการเรียนการสอน เพื่อจะนำไปวัดผลการจัดการเรียนรู้ของผู้สอนในปี 2564 ต่อไป เป้าหมายการดำเนินงาน นักเรียนในโรงเรียนบ้านคลองครก ปีการศึกษา 2564 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 12 คน รูปแบบและวิธีการดำเนินงาน จัดกิจกรรมภายใต้การใช้สื่อและเทคโนโลยีให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 3R 8C ดำเนินรูปแบบการจัดกิจกรรม การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning สร้างนวัตกรรม ต่อยอดการดำเนินกิจกรรมในรูปแบบออนไลน์ เน้นการเรียนรู้แบบร่วมมือ Cooperative Learning ยึดทฤษฎีเป็นกรอบแนวทางปฏิบัติกิจกรรมทุกกิจกรรม เพื่อให้ผู้เรียนสามารถตอบกลับความรู้ความเข้าใจให้ครูผู้สอนได้ด้วยหลากหลายวิธี ด้านการดำเนินงาน กิจกรรมที่ 1 การจัดการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีและสื่อ ภายใต้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ 7E ดังนี้ค่ะ แผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning สาระสำคัญ สรุปเนื้อหาจากวรรณคดีและวรรณกรรมเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทร บอกถึงลักษณะตัวละครที่ปรากฏภายในเรื่องได้ มาตรฐานตัวชี้วัด ท5.1 ม.3/1 สรุปเนื้อหาวรรณคดีวรรณกรรมและวรรณกรรมท้องถิ่นในระดับที่ยากยิ่งขึ้น จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนรู้จักประวัติผู้ประพันธ์ พระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทร 2. เพื่อให้นักเรียนอธิบายลักษณะของตัวละครในเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรได้อย่างถูกต้อง 3. ให้นักเรียนบอกที่มาของวรรณคดีและวรรณกรรมเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรได้ สาระการเรียนรู้ วิเคราะห์ลักษณะของตัวละครด้วยกลวิธีการสืบเสาะ โดยอาศัยเทคโนโลยีในการพัฒนาการเรียนรู้ การทำงานร่วมกันเป็นทีม ที่สามารถนำวรรณคดีและวรรณกรรมเรื่องนั้นๆ ต่อยอดต่อไปได้ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ทักษะในศตวรรษที่ 21 ที่ปรากฏภายในแผน 1. ความสามารถในการอ่าน Critical Thinking and Problem Solving มีทักษะในการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และแก้ไขปัญหาได้ ความสามารถในการเขียน Creativity and Innovation คิดอย่างสร้างสรรค์ คิดเชิงนวัตกรรม ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีการสื่อสาร Collaboration Teamwork and Leadership ความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม และภาวะผู้นำ Communication Information and Media Literacy ทักษะในการสื่อสาร และการรู้เท่าทันสื่อ Cross-Cultural Understanding ความเข้าใจความแตกต่างทางวัฒนธรรม กระบวนการคิดข้ามวัฒนธรรม Computing and ICT Literacy ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ และการรู้เท่าทันเทคโนโลยี คุณลักษณะอันพึงประสงค์ 1. มีวินัย 2. ใฝ่เรียนรู้ 3. มุ่งมั่นในการทำงาน กิจกรรมการเรียนรู้เป็นกิจกรรมรูปแบบออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Meet บูรณาการร่วมกับวิชาภาษาไทย การงานและเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ และศิลปะ ด้านการดำเนินงาน กิจกรรมที่ 1 การจัดการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีและสื่อ ภายใต้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ 7E ดังนี้ค่ะ ขั้นเร้าความสนใจ ถามนักเรียนว่ารู้หรือไม่ว่าภาพที่นักเรียนเห็นนี้เป็นภาพในวรรณคดีเรื่องใด ขั้นสำรวจและค้นหา ขั้นสอน ครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเท่าๆกันตามจำนวนของนักเรียนในห้องเพื่อทำกิจกรรมกลุ่ม จากนั้นครูใช้วิดีโอการสอนที่ครูสร้างขึ้นมาด้วยโปรแกรม Powtoon เวลาประมาณ 3 นาที
มารู้จักตัวละครกันดีกว่าค่ะ พระอภัยมณี โอรสของท้าวสุทัศน์ กษัตริย์แห่งกรุงรัตนากับนางปทุมเกสร มีน้องชายชื่อศรีสุวรรณ และได้ไปเรียนวิชาเป่าปี่จนเชี่ยวชาญ สามารถทำให้ผู้ที่ได้ยินเคลิ้มหลับได้ แล้วก็โดนไล่ออกจากบ้าน นางผีเสื้อสมุทร ยักษ์ที่อาศัยอยู่ในถ้ำกลางทะเล สามารถแปลงร่างเป็นหญิงสาวสวยงามได้ และเป็นผู้ลักพาตัวพระอภัยมณีมาที่ถ้ำ
ขั้นอธิบาย ครูอธิบายหลังจากนักเรียนดูวิดีโอจบแล้วร่วมกับนักเรียนอีกครั้ง ขั้นขยายความคิด ครูให้นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกัน โดยใช้โปรแกรม Canva ในการออกแบบการนำเสนอ และใช้โปรแกรม Meet ในการนำเสนอชิ้นงานของแต่ละกลุ่มร่วมกันในรูปแบบออนไลน์ ขั้นประเมินผล ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานในรูปแบบออนไลน์ด้วย Google Meet จากนั้นให้แต่ละกลุ่มผลัดกันแนะนำให้ข้อเสนอแนะ ติ และนำไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้ได้ความรู้ที่สรุปร่วมกันอีกครั้ง ขั้นนำความรู้ไปใช้ 1. นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีตามกระบวนการได้อย่างถูกต้องครบถ้วนทุกโปรแกรมที่ครูให้ 2. นักเรียนนำเทคนิคและเทคโนโลยีที่ได้รับไปต่อยอดในการปรับใช้ในวิชาอื่นและชั่วโมงถัดไป 3. ครูให้นักเรียนที่มีความชำนาญกว่าเพื่อนคนอื่นทำหน้าที่เป็นผู้นำในการถ่ายโอนความรู้ให้เพื่อนๆ การวัดและประเมินผล มีการวัดและประเมินผลด้วยชิ้นงาน การนำเสนอ โดยทุกรูปแบบมีการสร้างเครื่องมือที่เรียกว่า Rubric Score สื่อและแหล่งการเรียนรู้ YouTube ช่อง Wassamon Suppakun แอป Canva แอป Google Meet โปรแกรม Powtoon และกลุ่ม Facebook ในด้านของบันทึกหลังสอน พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของนักเรียน แบ่งออกเป็นด้านบวกและด้านลบ ด้านบวก นักเรียนมีความอยากรู้อยากเรียนมากขึ้น มีการยอมรับและปรับพฤติกรรมด้านการใช้เทคโนโลยี รวมไปถึงมีผลตอบรับกลับมาในทางที่ดี ในการฝึกกระบวนการคิดตามหลักของศตวรรษที่ 21 ด้านลบ นักเรียนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมย่อมมีนักเรียนที่ไม่สนใจ ทั้งนี้อาจจะเป็นด้วยความแตกต่างระหว่างบุคคล ผลสัมฤทธิ์หลังการจัดการเรียนรู้ นักเรียนรู้จักประวัติของผู้ประพันธ์ นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะของตัวละคร และสามารถบอกที่มาของวรรณคดีและวรรณกรรม รวมไปถึงการนำหลักธรรมข้อคิดที่พบภายในเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ สภาพปัญหาและอุปสรรคที่พบ 1. สัญญาณอินเทอร์เน็ตทางบ้านของนักเรียนไม่เสถียรในบางพื้นที่ 2. นักเรียนยังมีความสามารถในการใช้แอปหรือโปรแกรมไม่คล่องไม่ถูกต้อง 3. ข้อจำกัดของโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ไอทีของนักเรียนที่ไม่ตอบโจทย์และไม่รองรับการใช้งาน แนวทางการแก้ไข 1. ครูดำเนินการปรับแก้และพัฒนานักเรียนต่อไปเป็นรายบุคคล 2. ครูส่งเสริมให้นักเรียนที่มีความรู้เพิ่มเติมอยู่แล้ว ให้มีความรู้มากขึ้น สามารถต่อยอดได้ในอนาคต การวิเคราะห์ความเสี่ยง ปัจจัยความเสี่ยง 1. การเข้าถึงบทเรียนหรือการจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาของทั้งตัวผู้สอนและตัวผู้เรียน 2. อุปกรณ์การเรียน อินเทอร์เน็ตและแอปพลิเคชันบางรายการ นักเรียนไม่สามารถใช้ได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากการจำกัดด้านงบประมาณและประโยชน์ใช้สอย แนวทางการบริหารความเสี่ยง 1. ปรับที่ตัวผู้สอนก่อนเพื่อหาแนวทางให้หลากหลายรูปแบบ เพื่อรองรับการเข้าถึงบทเรียนหรือการจัดการเรียนการสอนของตัวผู้เรียน 2. สอบถาม สำรวจความพร้อม การใช้งานด้านอุปกรณ์ อินเทอร์เน็ต และแอปพลิเคชันบางรายการสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถใช้ได้อย่างเต็มที่ ให้ดำเนินการสนับสนุนหรือหาแหล่งเงินทุนเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ดังที่กล่าวมาข้างต้นนั้น ปัจจัยความสำเร็จ 1. โรงเรียนมีรูปแบบการดำเนินกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ Active Learning 2. ครูได้สื่อหรือนวัตกรรมที่แปลกใหม่สอดคล้องกับการดำเนินงานอย่างชัดเจน 3. นักเรียนมีความรักที่จะเรียนรู้ มีความสนุกและเปิดใจกว้าง ยอมรับการต่อยอดในอนาคตได้ ข้อจำกัดในการดำเนินงาน 1. ความหลากหลายและความแตกต่างระหว่างบุคคลเป็นปัจจัยที่ยากต่อการควบคุม 2. ความพร้อมในด้านการพัฒนาศักยภาพยังคงต้องใช้ระยะเวลาอย่างต่อเนื่อง ความเป็นต้นแบบจุดแข็งและจุดเด่นของการดำเนินงาน Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย 1. แกนนำของโรงเรียนมีความมั่นใจมุ่งมั่นที่จะพัฒนางาน พัฒนานวัตกรรม พร้อมที่จะสร้างและออกแบบเพื่อตอบรับความต้องการของยุคสมัย ปรับตามบริบทของโรงเรียน และเล็งเห็นถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยไม่ลืมที่จะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 2. บุคลากรให้ความร่วมมือ มีความกลมเกลียว ปองดอง เปิดใจรับกิจกรรม เทคนิคหรือรูปแบบการสอนใหม่ๆอยู่เสมอ 3. ผู้บริหารมีความเข้มแข็ง ต้องการและสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนทุกรูปแบบ เพื่อให้นักเรียน ครู และโรงเรียนเกิดการพัฒนาอยู่เสมอ 4. สำนักงานเขตพื้นที่ให้การดูแล กำกับติดตาม และถ่ายทอดความรู้ได้เป็นอย่างดี แนวทางการพัฒนาต่อไป 1. เปลี่ยนการสอนแบบเก่า เน้นการลงมือ ลงแรง ลงความคิด ไปที่ผู้เรียนเป็นสำคัญ 2. ขยายผลไปในทุกสาระวิชาทุกกิจกรรม 3. สร้างและอบรมความรู้ใหม่เสมอ 4. เน้นผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม เกิดกับผู้เรียนจริง และมีการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ข้อคิดในการดำเนินงานให้ประสบความสำเร็จ ความรู้ไม่เคยหยุดนิ่ง ผู้ที่จะประสบความสำเร็จได้ต้องไม่หยุดนิ่งเช่นกัน ด้านการเผยแพร่และการเป็นที่ยอมรับของผลงาน 1. ช่อง YouTube 2. แฟนเพจ Facebook 3. การสร้างสรรค์ Google Site พร้อมกับการนำไปขยายผลยังเพื่อนร่วมงาน และเพื่อนที่อยู่โรงเรียนข้างเคียง รวมไปถึงการแนะนำนักเรียนที่เรียนจบไปแล้ว ศิษย์เก่า ผู้ปกครองที่มีความสนใจด้านเทคโนโลยี
การเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยหรือว่าเรียนออนไลน์กับครูตองนะคะครูตองก็มักจะหาเกมมาให้เล่นค่ะแล้วก็เก็บคะแนนไปเรื่อยๆรู้สึกว่าก็พยายามเข้าใจขึ้นมากขึ้นค่ะไม่ยากแล้วก็ไม่กดดันเด็กจนเกินไปแล้วก็ครูตองมักจะเข้าใจเด็กแล้วก็ปรับเนื้อหาต่างๆให้เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ
ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ครูสอน ง่ายเข้าใจดีค่ะ ไม่ยุ่งยากและค่อนข้างสมดุลค่ะ ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อย ส่วนเกมก็สนุกดีค่ะ อีกทั้งยังได้ความรู้อีกด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงบิมพาปิติเดชสิทธิ์ความรู้สึกหลังจากที่ได้เรียนและเล่นเกมวิชาภาษาไทยกับครูตอง รู้สึกสบายๆค่ะ คุณครูสั่งงานไม่เยอะหรือไม่น้อยจนเกินไปทำให้รู้สึกไม่เครียดหรือกังวลอะไรเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ฝากกดติดตามและกด Subscribe ในช่อง YouTube หรือแฟนเพจใน Facebook ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ